ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เชลซีพบกับ Fulham ในค่ำคืนวันศุกร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสามตรงนะครับ และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานแอดมินขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอล และก็ข่าวสารฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดยแอด hotsport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับ สวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติ และกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับตามไลน์แอดที่ท่านเห็นแอด hotsport เท่านั้น เจ้าถิ่นทัพสิงโตน้ำเงินครามเชลซีผลงานในช่วงที่ผ่านมาอยู่ในเกณฑ์ที่ย่ำแย่ไม่น้อยเลยนะครับล่าสุดก็ฟอร์มบูทำได้แค่เสมอแบบไร้ score กับลิเวอร์พูลศูนย์ประตูต่อศูนย์นั่นทำให้สถิติ ห้า นัดหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม ถือว่าฟอร์มดิ่งอย่างน่าใจหายไม่น้อยเลยนะครับกับทีมระดับท็อปแบบนี้สำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับเกแฮมพอตเตอร์ยังคงต้องเผชิญหน้ากับปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะกว่าครึ่งค่อนทีม ไม่ว่าจะเป็นลิเจม เวลลี่โฟฟาน่าเบนชิเวล เอ็นโกโลกองเต้ เดนิสซากาเลีย ลูเบนลอฟตัชชิกคริสเตียนพูลิสิตอามาโดโบยา ลาฮิมสเตอร์ลิง และเอดูอาร์เมนดี้นอกจากนั้นนะครับชูอัลเฟลิกก็ยังคงติดโทษแบนแต่ทว่าแข้งใหม่อย่างเอนโซเฟอร์นันเดสน่าจะได้ลงประเดิมสนามในเกมนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับทางด้านทีมเยือนเจ้าสัวน้อย Fulham พักหลังมานี้เหมือนฟอร์มจะสะดุดไปดื้อๆนะครับล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับซันเดอร์แลนด์ทีมจากแชมเปี้ยนชิพหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปแบบเหลือเชื่อทำให้ฟอร์มห้านัดหลังสุดของพวกเขาทำได้ชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สองซึ่งทีมกำลังขาดความมั่นใจงานนี้ต้องติวเข้มปลุกขวัญกำลังใจกันหน่อยน่าจะดีขึ้นนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้มาโกซินวาจะหมดสิทธิ์ใช้งานนิสเกนเคบาโนที่มีอาการบาดเจ็บเพียงรายเดียวเท่านั้นส่วนแข้งที่ติดโทษแบนนั้นไม่มีเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใดส่วนแข้งหลักที่เหลือนะครับต่างฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามกันพร้อมเพรียงในเกมนี้นะครับเกมนี้เจ้าถิ่นเชลซีน่าจะทำการบ้านมาอย่างหนักหลังจากส่งทีมไม่ค่อยกระเตื้องขึ้นเลยนะครับแถมฟอร์มล่าสุดก็ไม่สู้ดีนักมาวันนี้การได้แข้งใหม่อย่างเอนโซเฟอร์นันเดสมาช่วยทีมก็น่าจะมีแรงกระตุ้นเพิ่มขึ้นบ้างนะครับแต่ยังคงเดาว่าแข้งใหม่รายนี้อาจจะยังไม่ได้ลงช่วยทีมในเกมนี้คงมองเพื่อเล่นไปก่อนงานนี้นะครับหากทีมยังไร้ความเฉียบคมในการจบ score ก็คงต้องไปติวกันใหม่และต้องทำให้แฟนบอลชอกช้ำไปตามระเบียบนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนทัพเจ้าสัวน้อยช่วงหลังฟอร์มแผ่วไปเสียดื้อแพ้ในพรีเมียร์ลีกมาสองนัดติดต่อกันแล้วแถมจะมาเจ้าในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อช่วงสุดสัปดาห์อีกช่วงนี้คาดว่าความมั่นใจของนักเตะน่าจะหดหายไปไม่น้อยเลยนะครับแต่หากพวกเขาทำทรงกลับมาได้ก็จะเป็นการต่อกรในครั้งนี้ถือว่าสูสีเลยทีเดียวนะครับหากวัดศักยภาพของนักเตะทั้งสองทีมในเวลานี้นะครับเชื่อว่าทั้งสองทีมน่าจะเปิดเกมสู้กันใส่แบบสูสีโดยเจ้าถิ่นสิงห์บลูน่าจะต้องการสามแต้มในถิ่นตัวเองให้ได้หลังจากฟอร์มเน่ามาหลายนัดติดต่อกันแล้วนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนคงมาแบบระมัดระวังตัวไม่เผลอบุกเปี้ยงป้างเกมนี้น่าจะวัดเชิงอดทนกันมากกว่าและความเฉียบคมในการทำประตูแต่ดูจากฟอร์มทั้งคู่แล้วไม่สู้ดีเลยนะครับงานนี้น่าจะแบ่งแต้มกันไปแบบไม่หวือหวาและผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับเชลซีเปิดบ้านเสมอกับ Fulham หนึ่งประตูต่อหนึ่งฟันธงครับผม และเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นกับสองทีมนี้ยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดหน่อยนะครับ
และก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hotspot ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ